การจัดระเบียบบ้านและการเคลียร์ของ บ้านรกไม่ใช่แค่ดูไม่สวย แต่ยังทำให้การทำความสะอาดยากขึ้นด้วยครับ การจัดระเบียบ และเคลียร์ของที่ไม่จำเป็นทิ้งไปจะช่วยให้บ้านสะอาด และน่าอยู่ขึ้นเยอะเลย ลองใช้กฎเหล่านี้ดูครับ กฎ หนึ่ง ปี ถ้าไม่ได้ใช้ของชิ้นไหนมานานกว่า หนึ่ง ปี ให้พิจารณาว่าจำเป็นต้องเก็บไว้หรือไม่ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าไม่ได้ใช้เกินปีก็มักจะไม่จำเป็นต้องใช้อีก กฎ ยี่สิบ ยี่สิบ ถ้าของชิ้นนั้นสามารถซื้อใหม่ได้ในราคาไม่เกิน ยี่สิบ ดอลลาร์ ประมาณ เจ็ดร้อย บาท และใช้เวลาหาซื้อไม่เกิน ยี่สิบ นาที ให้พิจารณาที่จะทิ้งไปเพราะของเหล่านั้นไม่ได้มีคุณค่ามากพอที่จะเก็บไว้ให้รกบ้าน KonMari Method คนมาริเซลถามตัวเองว่าของชิ้นนี้ spark joy หรือสร้างความสุขให้คุณหรือไม่ ถ้าไม่ก็ให้กล่าวขอบคุณแล้วทิ้งไป วิธีนี้ช่วยให้คุณเก็บเฉพาะสิ่งที่คุณรัก และมีความสุขที่ได้เห็น เก็บของเข้าที่ทันที ฝึกนิสัยเก็บของเข้าที่หลังจากใช้งานเสร็จทันที จะช่วยลดการสะสมของรกบนพื้นผิวต่างๆ ได้อย่างมาก ใครรู้สึกว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ หรืออยากบอกเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนๆฟังคอมเมนต์ได้เลยครับ